งานคลื่นอัลตราซาวด์นะครับ โดยเครื่องมือนี้จะทำการปล่อยคลื่นอัลตราซาวด์นะครับ เข้าไปลึกถึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับ ถ้ามีการหดตัวนะครับ หรือได้รับการกระตุ้นจากความร้อนก็จะทำให้ใบหน้าดูมีความตึงแล้วก็ยกกระชับขึ้นนะครับ การทำเราก็จะเริ่มจากแนว ด้านข้าง ก่อนทำเราต้องทาเจลนะครับ อันนี้เป็น coupling fluid หรือเป็นเจลที่ช่วยในการส่งผ่านพลังงานอัลตราซาวด์เข้าไปยังชั้น SMAS นะครับ คนไข้จะรู้สึกอุ่นๆนะครับ หรืออาจจะมีเสียวฟัน ได้เล็กน้อยนะครับ เริ่มนะครับ 1 2 3นะครับ 1 2 3เป็นเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันมีคล้ายๆว่า SMAS มันเป็นพังผืดที่เกี่ยวกับการดึงรั้งมันอยู่ตรงบริเวณเนี้ย ถ้าจะให้ดีนะเน้นบริเวณนี้ได้จะดีมาก ได้